ยินดีด้วยนะครับและนี่ก็คือประกาศนียบัตรของคุณครับผมได้เป็นหมอฟันแล้วประกาศนียบัตรเราหมดแล้วอ่ะแต่ว่าพวกเรายังมีปีกให้อยู่นะยินดีด้วยนะจ๊ะฉันได้เป็นนางฟ้าพิทักษ์ฟันแล้ว พอถอนฟันซี่ที่3ก็เสร็จแล้วล่ะ ซี่ที่3อย่างนั้นเหรอครับผมต้องถอนเอาแค่2ซี่เองนะครับเผอิญว่าเรามีโปรโมชั่นวันนี้ครับถอน2ฟรี1ครับผม กินให้อร่อยนะครับแล้วตะเกียบล่ะคะ ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะครับผมมีอะไรที่ดีกว่านั้นครับใช้แปรงสีฟันกินซูชิน่ะดีกว่ากันทั้งโดเลยอันนี้ครับลองดูสิครับโอ้โหว้าวจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> อร่อยจัง หมอฟันก็ออกไปช้อปปิ้งเป็นเหมือนกันเด้อ โอ้แย่แล้วแย่แล้วโจรกำลังจะพยายามขโมยกระเป๋าสตางค์ของเขาอ้ายมือฉันยังต้องไปทำงานอีกนะ ตัดกระดาษโฟมให้เป็นรูปฟัน ใช้ดินสอวาดช่องระหว่างซี่ฟันและวาดเหงือกด้วยปากกา จากนั้นนำไปติดบนกระเป๋าสตางค์ ตามด้วยติดลิ้นยาวๆลงไป น้อยแน่เอากระเป๋าสตางค์ของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะโถโถกลัวไหมจ้าเจ้าตัวน้อย ฉันจะสั่งสอนนายให้เข็ดหลาบว่าการขโมยกระเป๋าสตางค์คนอื่นน่ะมันจะเป็นยังไง <laughs> Trick or treat โหน้ำตาลเยอะจังเลยครับ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยขนมเหรอ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไหนไหนให้ฉันดูฟันเธอหน่อยสิเรากินขนมได้แล้วนะอันนี้น่ะมีประโยชน์กว่าเยอะเลยรับรองฟันของเธอจะต้องขอบคุณเธอแน่นอนสุขสันต์วันฮาโลวีนนะจ้าแม่สาวน้อย ปวดฟันจังเลยเดี๋ยวผมจะจัดการให้เองครับแต่ว่าผมมีเงินอยู่แค่นี้เองนะครับโอ้โหเงินน้อยจังเลยนะครับโอ้ผมคิดออกแล้วครับ เอาหน้ากากอันนี้ไปใช้เลยครับ ใช้สีเพ้นผ้าระบายรอยยิ้มลงไปบนหน้ากาก ตัดห่วงออกจากตัวต่อ แล้วติดลงไปบนขวด ทำให้มันดูเหมือนเหล็กดัดฟันแล้วติดลงไปบนหน้ากาก นี่ครับเชิญเลยครับ ขอบคุณครับแต่ว่าผมคงจะต้องทำตัวให้ชินกับหน้ากากอันนี้ซะแล้วล่ะ ว้าวอาหารของพวกเรามาแล้วว่าแต่ว่าฉันมีเครื่องประดับอันใหม่ด้วยล่ะแจ๋วใช่ไหมล่ะคะ <laughs> ว้าวครับปั้นดินโพลิเมอร์ให้เป็นฟัน จากนั้นปักหมุดลงไปในฟันแต่ละซี่ นำไปอบตามคำแนะนำบนฉลาก แล้วพ่นสีสเปรย์สีทอง นำไปติดเข้ากับสร้อยคอจากนั้นใช้ปากกามาร์กเกอร์สีดำวาดรูบนฟันซี่หน้าสุด เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับอะไรกันล่ะเนี่ย นี่มันฟันผุนี่นะเอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมอุดรูฟันให้แล้วครับผม <laughs> บิลของคุณมาแล้วครับ เอาผมดันไม่มีเงินเลยสักกะบาทแฮโถฉันก็นึกว่าหมอฟันน่ะจะรวยซะอีกโอเค ลาก่อนนะจ๊ะสร้อยคอ ที่รักครับมานี่หน่อยสิครับเร็วๆเฮ้นี่อาปากหน่อยสิ แหวนนี่นะแน่นอนค่ะฉันตกลงค่ะ ว้าวผมดีใจจังเลยครับที่รักของผม แบรนลีพยายามจะหาแฟน ว้าวคนนี้น่ารักจังเลยไม่ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะเป็นไงบ้างหรอไม่เอาว้าวคนนี้ก็สวยดีจังเลยไม่มีทางทำไมล่ะน้อยนายก็ดูฟันของเธอสิกรามเบี้ยวซะขนาดนั้นโอ้การเป็นเพื่อนกับหมอฟันนี่มันยากจังเลย แบรนลีรู้สึกกังวลที่จะพบกับหมอฟันของเขา นี่คุณจ๋าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะคะแค่โบกคาถานิดเดียวฟันของคุณก็สุขภาพดีแล้ว <laughs> ผมลองดูบ้างได้ไหมครับได้สิคะโอ้ไม่นะไม่เขาไม่ได้ใช้กันแบบนั้น ตัดโฟมยางให้เป็นรูปดาวแล้วหุ้มด้วยผ้าสักหลาดจากนั้นตกแต่งด้วยผ้าปักเลื่อมติดริบบิ้นลงไป ตามด้วยติดก้านที่มีลูกปัดตรงปลายตัดหัวแปรงสีฟันออก แล้วติดลงไปบนดาว คุณจะต้องใช้ยาสีฟันด้วยค่ะ อันนี้ไงคะทีนี้คุณก็พร้อมแล้ว ลองดูสิคะ เยี่ยมเลยค่ะ ได้เวลาแปรงฟันแล้ว สวัสดีจ้าโอ้โหโอ้โห ดูเหมือนว่าอาฮาโนจะเผลอตัวไปหน่อยแฮะเดี๋ยวฉันค่อยกลับมาทีหลังก็แล้วกันเนาะ <laughs> โอ้อุ๊ยมีอะไรติดฟันของเธอน่ะว้ายนะอายคาคิน่าจังเฮ้ยเว้ยขนคิงลุกโทรหารถพยาบาลฟันด่วนเลยครับเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณหาหมอฟันเองครับลอกรูปลงบนกระดาษแข็ง ใช้มีดตัดรอยยิ้มออกมา ใช้ฟิลเตอร์สีแดงปิดฟันเอาแม่แบบใส่ลงไปในโคมไฟ ใครต้องการความช่วยเหลือเหรอ ฉันเองค่ะ คุณต้องการไม้จิ้มฟันไหมครับอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเธอว่าไงบ้างหรอ ว้าวสวยจังเลยค่ะ ไม่ โถน่าสงสารฟันจังเป็นอะไรของเธอล่ะเนี่ยอย่างน้อยๆรอยยิ้มของฉันก็สมบูรณ์แบบแล้วนะ <laughs> นางฟ้าพิทักษ์ฟันก็กำลังทำงานของเธออยู่ แต่เดี๋ยวกันนะฟันซี่นี้มันหายไปไหนกันแล้วเนี่ยสวัสดีจ้าแม่หนูน้อยเอ่ยช่วยฉันหน่อยได้ไหมฟันของฉันหายไปหมดปากแล้วเนี่ยอ๋อหนูรู้ค่ะว่าหนูจะต้องทำยังไงในนี้มีฟันเพียบเลยค่ะคุณยายคุณภาพดีอีกด้วยนะคะเจาะรูก้นถ้วยพลาสติกตามด้วยเจาะรูด้านข้างตัดชิ้นส่วนออกจากถ้วยแบบเดียวกันแล้วใส่เข้าไปในรูเจาะรูสำหรับใส่เหรียญเงินกับปุ่มกด เอาไม้จิ้มฟันติดเข้าไปกับปุ่มกดจะได้หมุนได้ไง เอาลูกบอลที่มีฟันแทนขนมวางลงไปบนรู ว้าวว้าวฉันมีเหรียญอยู่พอดีเลยหนูเอ้ยหนึ่งเหรียญก็ฟันซี่หนึ่งใช่ไหม ว้าวได้ผลจริงๆด้วยฉันเอาอีกอันนึงละกันจะได้ดูสมส่วนกันไงเย้ ฟันใหม่สองซี่เดี๋ยวก่อนนะแม่หนูจะเอามาทำไมล่ะแค่สองซี่งั้นยายจะซื้อให้หมดเลยละกันเย้ ยายมีฟันแล้ว คุณพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วค่ะ ว้าวนี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีจัง ว้าวว้าวทีนี้ก็ทายซิว่ามันอยู่มือไหน อยู่ข้างนี้ค่ะฟัน เสมอไหร่ละครับคุณผู้หญิงเธอโดนหลอกแล้ว <laughs> โอ้โหนี่เล่นอย่างนี้เลยเหรอคะอ่ะมือข้างไหนไม่มีอะไรเลยอ๋อก็ได้นี่เหรียญของเธอจ้ะเยี่ยมไปเลยครับเธอจะให้อะไรฉันแลกกับฟันยักษ์ซี่นี้เหรอครับว้าวฟันซี่นี่สมบูรณ์แบบจังเลยค่ะความฝันของพวกเราเป็นจริงแล้วเย้ เอาแล้วฟันตรงนี้มันหายไปไหนกันแล้วเนี่ยแย่จังเลยเนาะ ตัดสไตโฟมให้เป็นฟันแล้วใช้กระดาษทรายขัด เสียบไม้เสียบเข้าไปแล้วจุ่มลงไปในสี ทำฟันออกมา4 อันเลยนะแล้วก็ทำฐานสำหรับแขวนกุญแจห่อด้วยกระดาษโฟมติดเทปกาวสองหน้า ตัดเทปตีนตุ๊กแกให้เป็นรูปฟัน แล้วติดลงไปบนฐาน ติดเทปตีนตุ๊กแกสีขาวลงไปบนฟันประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน จากนั้นปักหมุดพร้อมห่วงกุญแจลงไปในฟัน ที่นี่ก็มีฟันครบทุกซี่แล้ว <laughs> แบรนด์ลีรีบมากจนเผลอนึกว่าที่แขวนกุญแจนั้นเป็นที่แขวนเสื้อ เรียบร้อยแล้วครับดูดีขึ้นมากเลยนะครับเนี่ยขอบคุณมากๆเลยครับหมอ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฟันซี่นี้จะไม่ไปไหนทั้งนั้น ก็ดูไม่แย่นะครับลองถอนออกสัก 2-3 ซี่ดีไหมครับ ไม่สิผมมีไอเดียที่ดีกว่านั้นผมต้องการความคิดเห็นจากปรมาจารย์อีกคนนึงนี่คือใบส่งตัวครับ นางฟ้าพิทักษ์ฟันอย่างนั้นเหรอครับ อ๋อใบส่งตัวอย่างนั้นเหรอคะเชิญนั่งได้เลยค่ะ นี่สำหรับฉันเหรอ โอ้อาโนหวานแหววจริงๆเลยอะ <laughs> นี่สำหรับคุณนะแล้วก็ไปส่งตัวด้วยนะคะ หมอครับผมกลับมาแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้นางฟ้าคนนั้น <laughs> เธอคิดถึงผมด้วยอ่ะ อันนี้ใส่ไว้ตรงนี้นะส่วนนี้ก็สำหรับคุณครับ จากหมอฟันไปหานางฟ้าผู้พิทักษ์ฟันแล้วก็กลับมาอีกรอบ แบรนลีทนไม่ไหวแล้ว หมอครับคุณช่วยรีบตรวจให้มันเสร็จๆได้หรือยังครับเนี่ยนี่คุณกัดจดหมายจากนางฟ้าพิทักษ์ฟันของผมทำไมกันล่ะเนี่ย จดหมายอย่างนั้นเหรอครับนี่กำลังส่งจดหมายรักกันอยู่หรือยังไงไม่มีโทรศัพท์กันเลยลูกก็โทรหาเธอสิ ว้าวมันก็ใช้ได้อยู่หรอกแต่มันน่าเบื่อเกินไปอะดิก็ได้ก็ได้ส่งข้อความไปก็ได้ คุณชอบวิดีโอของพวกเราหรือเปล่าถ้าชอบก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่าคุณชอบใครมากกว่ากันเหรอหมอฟันหรือว่านางฟ้าผู้พิทักษ์ฟันกันละจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตลกๆตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ